7 สาเหตุที่ทำให้เราเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดมีอะไรบ้างมาฟังกันครับสาเหตุแรกนะครับก็เกิดจากการสูบบุหรี่นั่นเองครับยิ่งเราสูบบุหรี่มากเท่าไหร่ นานเท่าไหร่นะครับยิ่งมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดมากขึ้นเท่านั้นครับข้อที่2นะครับอันนี้ก็เกิดจากการที่เราได้รับควันบุหรี่จากคนที่สูบบุหรี่นะครับรับโดยบังเอิญครับอันนี้ทำให้เราเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดเพิ่มมากขึ้นครับอย่างที่3นะครับก็คือเกิดจากมลภาวะทางอากาศครับก็ได้แก่ PM 2.5 ครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นอะไรที่ฮอตฮิตครับแล้วก็ควันท่อไอเสียของรถยนต์นะครับแล้วควันเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆครับซึ่งถ้าเราเป็นเวลานานก็ทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็งปอดเหมือนกันครับข้อที่4ครับได้รับสารพิษบางชนิดเช่นแร่ใยหินครับถ่านหินครับสารหนูครับข้อที่5นะครับมีคนในครอบครัวเป็นมะเร็งปอดครับเราเองนะครับมีกรรมพันธุ์ครับก็ทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็งปอดเพิ่มมากกว่าคนปกติครับข้อที่6นะครับเป็นโรคปอดบางชนิดครับเมื่อไหร่ที่เราเป็นโรคปอดนะครับก็จะทำให้ปอดของเรานะครับมีรอยแผลเกิดขึ้นนะครับทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็งปอดเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่เป็นวัณโรคครับถุงลมป่องพองครับข้อที่7นะครับผู้ที่เคยรักษาโดยใช้รังสีบริเวณทรวงอกนะครับอย่างเช่นเราเป็นมะเร็งเต้านมนะครับหลังจากที่เราฉายรังสีและรักษาหายแล้วนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับโอกาสที่จะเป็นมะเร็งบริเวณปอดนะครับก็มีโอกาสเพิ่มมากกว่าคนปกติครับเนื่องจากว่าเคยฉายรังสีมาแล้วครับ